สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอาวันนี้ผมแวะมาดูทีมงานของสุรัตน์ค้าข้าวครับ มาดู Kobelco ทำงานหน่อย เอส เค สองร้อยรุ่นสิบครับ ทีมงาน สุรัตน์โคกหนองนาครับรู้สึกว่า รับงานขุดโคกหนองนาได้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบโคกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ทีมงานก็ทำงานกันยังไงนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับ โอ้รถจอดหลายคันเลย รู้สึกว่าทีมงานเจ้าหน้าที่พัฒนากรนะ เข้ามาวัดรางวัด ขนาด เดี๋ยวมาดูครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ จะเสร็จแล้วบ่เสีย
เสร็จบอหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
พอดีนปตก็มาวัด วัดให้เสร็จเลยครับ
พอได้เสร็จเลยเนาะ
ครับจะได้ว่า
นี่ครับ รถดำจอดเลยเนาะ น่าจะถอยเสร็จแล้วแหละ เดาแล้วมันนะ
เออตามไปนะ
บ้านถอยข้างนี่
เอ๊ะ จบจากนั้นจากนั้นก็ตั้งแต่เจ๊เฮ้ย
เวีย อ๋อ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ตรวจวัดนะครับ ขนาดความลึกความกว้างของโคกหนองนานะครับ โอ้ เขามีสูตร การวัดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เจ้าหน้าที่จาก พัฒนากรนี่แหละครับ อันนี้ลึกกี่เมตรครับพี่
หกครับ
หกเมตรกว้าง
ว่างสิบห้า
สิบห้า โอ้เอาเอากันอย่างนี้เลยนะ วัดกันอย่างนี้เลยครับ กว่าจะผ่าน งานโครงการได้นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ คนขุดก็ต้องมีประสบการณ์แล้วก็ ต้องมองหน้างานออกนะครับ เอ่อตัวนี้เอ่อ
ที่เป็นอบตได้ข้างหลังมีครับ
เป็น เป็นรูปอะไรเนาะเสีย
ลูกหอยครับ
รูปหอย <laughs>
ได้ไหม
นี่ครับ <laughs>
สาม
เจ้าหน้าที่ก็กำลัง คำนวณ ไม่รู้ว่าใช้สูตรอะไรนะ แต่คำนวณ ระดับความลึกความกว้างนะครับ พื้นที่โคกหนองนา จุดตรงนี้นี่พื้นที่อยู่ประมาณสามไร่นะครับ ตาม แบบที่ ช่างได้เขียนแบบมานะครับ มีบ่อใหญ่ อันนี้บ่อใหญ่บ่อบ่อใหญ่ใช่ไหม บ่อบ่อใหญ่แล้วก็มีบ่อเล็กนะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ สามไร่นี่ พื้นที่นี่โอเคเลยครับ สามไร่ก็ดูจากลักษณะแล้วคือ พื้นที่นี่ น่าจะปลูกข้าวไม่ค่อยขึ้นนะ ปลูกข้าวแล้วไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับ ได้น้อยแล้วก็เลยเอา ทำเป็นโคกหนองนาโมเดลเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็น เกษตรผสมผสาน เกษตรพอเพียงนะครับ ตามหลักทฤษฎี ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็โครงการนี้ก็ เพิ่งปีแรกนะครับ โครงการโคกหนองนาปีต่อไปน่าจะอาจจะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ ก็วัด ขนาดตอนนี้น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวมาดู วันนี้มาวัดพื้นที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ มาวัดพื้นที่ค่ะ
วัดความเที่ยงตรง
วัดความกว้างความลึก
เออ
ความเที่ยงตรง
เออนี่ครับ
ของบ่อค่ะ
เป็นเอ่อหน่วยงานจาก
หน่วยงานจากพัฒนาชุมชนค่ะนปตตำบลสองชั้นค่ะ
สองชั้นนะครับ ตอนนี้ก็
ค่ะ
อ่า สองชั้นตอนนี้มีกี่บ่อแล้วครับตอนนี้
สองชั้นมีสิบเอ็ดบ่อค่ะตอนนี้กำลังขุดเป็นบ่อแรกค่ะ
สิบเอ็ดบ่อเนาะ
ของตำบลเลย
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
บ่อแรกเหรอ
บ่อแรกของงบเงินกู้ค่ะ
อ้าวเพิ่งมาบ่ อ๋อ
แต่ตรงนั้นที่ว่าขุดมันจะเป็นงบ ของ
อ๋อไอ้ทางโน้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ งบปกติ
ปกติ
ใช่ค่ะ
อืมตัวนี้พื้นที่กี่ไร่ครับตอนนี้
ตรงนี้พื้นที่ ยี่สิบสาม ไร่ แต่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่ค่ะ
สามไร่เนาะ
ค่ะ
ก็ นี่ครับได้รับ อ่า เกียรติจากเจ้าหน้าที่มา คือพวกนี้ต้องได้มาตรฐานเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีช่างรับรองต้องมี
ต้องมีช่างรับรอง
เจ้าหน้าที่คอยมาดูแลตลอดการขุดนะครับ นี่ครับ อ่าปีปีนี้ได้กี่บ่อครับสองชั้น
ปีนี้ของสองชั้นได้ สิบสอง บ่อค่ะ
แล้วปีหน้ามีมีเพิ่มอีกไหม
มีค่ะมีงบปีหน้าของปี หกห้า ค่ะ
อ๋อปีหกห้า
งบปี หกห้า ก็มีสมัครเข้ามาเรื่อยๆ
เนาะ
ค่ะ
นี่ครับทีมงาน เสียสุรัตน์นะครับหรือว่าสุรัตน์โคกหนองนาครับผม เอาติดตาม YouTube เสียกันด้วยชื่ออะไรนะ
สุรัตน์รถขุดโคกหนองนา
สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับนี่ติดตามผลงานเสียได้ครับ เอาเดี๋ยวมาดูโกเบโก้กันหน่อยครับ กี่เดือนแล้ว ตอนนี้ สี่เดือนแล้วครับ สี่เดือน ออกมาสำหรับงานโคกหนองนา แบบโดยตรงแล้วครับ โกเบโก้ เอส เค สองร้อยครับ เอส เอ็ม นะครับ แม่ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วเสีย
ครับผม
ดูการทำงานของ โกเบโก้คันนี้ครับ โอ้โห เฉพาะคันนี้ได้กี่บ่อครับนี่
โดยภาพรวมก็ประมาณห้าสิบบ่อไปแล้วครับในทีมเรา
ทีมงานห้าสิบบ่อแล้ว
ทีมเราอ่าสองพัน
ตอนนี้สองคันนะครับสองคัน นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เอส เค สองร้อย อ่า เอ็กซ์ เอ็ม จี ขุดที่ไหนครับนี่
อยู่สีภูมิครับ
อยู่สีภูมิตอนนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นบ่อเล็กกว่าตัวตัว
อันนี้อันนี้บ่อเล็กครับ
บ่อเล็ก
นี่เสร็จบ่อนี้วันนี้แหละครับอันนี้จะจบวันนี้
อ๋อ
อันนั้นอันนั้น ขุดสองวัน
นั่น อันนั้นต้องปรับแก้ไหม
ไม่ครับได้ละ
โอเคโอเคนะโอเคแล้วนะครับ
ดินดาน แล้วอันนี้ก็เสร็จวันนี้แหละครับ
อืม
แต่ที่เจอด่าน
เดี๋ยวมาดู อ่าฝีมือของ อาจารย์เจตหน่อย เจตคนขับแมคโครครับผม เจตนี่ ถือว่าเป็น มือหนึ่งของทีมงาน รถขุดสุรัตน์ โคกหนองนานะครับเจต ฝีมือใช้ได้เลยครับ เป็นที่ไว้วางใจของเท่าแก่นะครับ นี่ครับ โกเบโก้ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม นะครับ มักเทนตัวนี้รุ่นสิบครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลย นี่ดูลีลาการขุดนะครับ บ่อที่สองนี่ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ สามเมตรนะครับสามเมตร รถขุดคันนี้ใช้เครื่องยนต์ฮิโน่ครับ สี่สูบ อ่าคอมมันเร็วนะครับ ลีลาใช้ได้เลยครับ สำหรับฝีมือนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย แม่ เก่งพอๆกับอาจารย์ชูครับ อ่าคนขับบอกว่าไม่ต้องใส่ปีกครับ เรื่อง slope เรื่องอะไรนี่ control ได้ครับ ว่างั้นนะ ขับโดย อ่าน้องเจดนะครับน้องเจด ไอ้หนุ่มผมฟู อ่าอยู่แถวสูงเนินนี่แหละครับ คนขับ นี่ครับ control ได้ครับ control สวยสวย อ่าขุดไม่ยากครับ ขุดตาม อ่าเขตแนวที่ เจ้าหน้าที่ได้ปักปักหมุดไว้นะครับ โอ้ดินนิ่มมากครับ งานหมูเลยครับ ดินไม่ค่อยแข็งนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มครับ ไม่มีโหลด โคเบโก้ เอาตัวแทนจำหน่ายครับ อาริยะ อ่ะ สนใจก็ ไป ศึกษาดูครับ เป็นรถขุดยอดฮิตยอดนิยมครับผม อ่ายอดขายนี่แทบจะติดระดับเหมือนกันนะ นี่ครับ เอาเดี๋ยวไปชมภาพมุมสูงก่อน อ่าถ้าไม่ ติดหรือผิดพลาด ตรงไหนนี่วันนี้น่าจะเสร็จครับ ขุดบ่อเสร็จแล้วก็เคลียริ่งพื้นที่นะครับ เอาให้ได้ระดับนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อ้าวขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ให้รับชมผลงาน ของเอ่อน้องเจดนะครับน้องเจดไอ้หนุ่มผมฟู เด็กบ้านสูงเนินนะครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์โคกหนองนานี่แหละครับ อ่ายังไงก็ ติดตามผลงานของทีมงาน เสี่ยสุรัตน์โคกหนองนากันได้ที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ แล้วก็ ช่อง YouTube รถขุด อ่า น่าจะ รถขุด สุรัตน์โคกหนองนานี่แหละครับเข้าไปติดตามได้ครับ อ่ายังไงก็ ฝากขอบคุณขอบใจเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณ มากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ